สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ห่างกันไปเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่ห่างคุณไป ห่างกันไป เขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ เขาเป็นอย่างไร พญาราชสีห์ ตัวเขาตอนนี้มุ่งมั่นมากนะคะ พญา ราชสีห์กล้าแกร่ง มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวกล้าหาญก้าวไปข้างหน้า การไม่ยอมแพ้ มีความมานะพยายาม ความประสบผลสำเร็จที่จะประสบผลสำเร็จ ไม่กลัวปัญหานะคะ กล้าแกร่ง กล้าหาญเปิดเผยตรงไปตรงมามุ่งมั่นมากนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มีความเป็นผู้นำ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา หรือเขาทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษาที่พึ่งให้กับคนอื่น มีความเป็นผู้นำในตัวเขา ชอบช่วยเหลือ กล้าแกร่ง กล้าลุย กล้าเสี่ยงนะคะ ทำอะไรด้วยแบบชอบความท้าทาย กล้า เหมือนในเรื่องการงานก็มุ่งมั่น กล้าหาญ เป็นที่ปรึกษา เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น คนรอบข้าง ทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษา ที่พึ่ง การเงินก็กล้าลงทุน ใจใหญ่ แต่ถ้าลงทุนแล้วประสบผลสำเร็จก็ดีนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดมาก็จะเสียหายหลาย กล้าหาญนะคะ กล้าลุย กล้าเสี่ยง ชอบความเสี่ยงในเรื่องการลงทุน ใจกว้าง ใจกว้าง ใจใหญ่ ซื้อความสุขให้กับคนรัก คนรอบข้าง กับบริวารลูกน้อง หนุมานกับนางเบญจกาย ชอบช่วยเหลือนี่ค่ะ นี่ก็ชอบช่วยเหลือ ทำงานเกี่ยวกับช่วยเหลือขันอาสา ทำได้ทุกตำแหน่งท่าที่ที่ได้รับมอบหมาย พญาครุฑกับนางกากี เหมือนเขารีบร้อนต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว ตอนนี้ กล้าหาญกล้าลงทุน แต่เขาก็ยังมีความรับผิดชอบ อบอุ้มเหนื่อยล้าอยู่นะคะ คิดมุ่งหวังยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ความรักก็ต้องการให้ความรัก ออกจากอุปสรรคปัญหาหรือประสบผลสำเร็จที่รวดเร็ว อยู่ในห้วงแห่งความรัก เขาก็มีความรัก แต่รักยังวุ่นวายยังไม่ได้ดังที่คิดยังคิดมุ่งหวัง ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ในชีวิตเขานะคะไม่ว่าการงานการเงินความรักชีวิต รอคอย นางสีดา แต่เขามีความมานะพยายาม ปรารถนาความสำเร็จการงานการเงินความรัก ดูนิ่ง รอคอย พระพิฆเนศความสำเร็จนะคะก้าวไปถึงความสำเร็จที่เขาคิดเขามีความมานะพยายามอดทนรอคอยได้นะคะไม่ว่าการงานการเงินความรัก ดูนิ่งดูมานะพยายามมีความมานะพยายามอดทน ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็จะพบความสำเร็จนะคะ ราชาโชค วางคิดวางต้องการความสำเร็จแล้วเขาก็จะทำให้ได้ ดังที่เขาคิด เขาต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วแล้วเขาอดทนรอคอยยังมีภาระที่ต้องแบกรับต้องใช้สติพินิจพิจารณาในคิดตัดสินใจจะทำอะไร ให้รอบคอบอยู่ตลอดเวลา ความรักเขาก็รอคอยได้ต้องกว่าจะประสบผลสำเร็จสมหวังต้องผ่านอุปสรรคปัญหาก่อน รอคอยเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แต่เขาต้องการความสำเร็จแต่เขาก็จะทำให้ได้ ไม่ว่าที่เรื่องที่เขาปรารถนานะคะในชีวิตการงานการเงินความรัก มีความมานะพยายามทุ่มเท มุ่งมั่น แต่ณตอนนี้ดูเขาจะเหนื่อยล้ารับผิดชอบแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระพิฆเนศทรงหนู ขยันนะคะไม่อยู่นิ่งเฉย พร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีฝีมือในการงาน เหมือนเขาตั้งใจจะทำให้บรรลุเป้าหมายและความสำเร็จที่ต้องการ มีความเฉลียวฉลาด แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะคะกระปรี้กระเปร่าแล้วเขามากด้วยความรู้ความสามารถหรือช่วงเวลาที่เขาต้อง พัฒนาตัวเขาเองนะคะเนี่ยสร้าง ความรู้ความสามารถในตัวเขาผลักดันให้ตัวเขาประสบผลสำเร็จ ต้องการความสำเร็จ ดูนิ่ง ต่อสู้เทพพระอังคาร พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ดูเขาก็เหนื่อยนะคะที่จะเกิด แต่เขาก็พร้อมจะสู้นะต้องต่อสู้เอาชนะเพื่อบรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาต้องการเขาวางแผนไว้ ช่วงเวลาต้องต่อสู้กับชีวิต เอาชนะอุปสรรคปัญหา ใช้ความมานะพยายาม พระแม่ปราวตี ต้องการความรักความอบอุ่นนะคะ พระรามกับนางสีดา ต้องอดทนรอคอย กว่าจะสำเร็จสมหวัง ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการอะแล้วเขาก็ยังเหมือนความรัก ยังต้องรอคอย ใบสรุปมาก็ยังนะคะ เป็น ใต้สำรับ อยู่ไกลอยู่ห่างนิ่งทุกข์อ้อนวอนร้องขอให้อยู่ใกล้ๆห่างกันไปนะคะเขาทุกข์วิตกกังวล ยังไม่สมหวังประสบผลสำเร็จกับเรื่องความรัก พระรามกับนางสีดา ดูเขากับคุณก็จะเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่ต้องเหมือนผ่านอุปสรรคมากมายกว่าจะสมหวังประสบผลสำเร็จนะคะ พระรามกับนางสีดา ห่างกันไป ไม่ว่าคุณจะห่างมีปัญหาห่างกันไปทำงานเนี่ยเขามีคุณ เขาคิดถึงคุณแต่ยังไม่ได้ดังที่คิดที่เขาต้องการเขาอยากกลับมาหาคุณ ถ้าคนห่างไกลเรียกร้องอ้อนวอนหรือห่างทำงานเขาก็จะพร้อมที่จะอดทนต่อสู้เอาชนะอุปสรรคต้องใช้เวลานะต้องการความอบอุ่นห่วงใยดูแล มีความสุขแต่เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาเพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จที่เขาวางไว้นี่ค่ะ ต้องการทรัพย์สินเงินทองความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตปรับปรุงตัวเองพัฒนาแต่บางครั้งเขาก็เหนื่อยล้าแต่เขาก็ ใช้สติปัญญาเนี่ยค่ะลุกต่อสู้เอาชนะ ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วได้ดังคิดดังที่เขาต้องการ แต่ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาก่อนนะคะใบสรุป ยังเป็นห่วงแห่งความฝันหวังปรารถนา ในชีวิตที่จะประสบผลสำเร็จแต่เขาก็จะทำให้ได้เขาจะทำได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการความสำเร็จ ห่างกันไปเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เรามาไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ความรัก เป็นอย่างไรห่างกันไป มีเคมีต่อกัน เขาก็มีใจให้คุณ ช่วงเวลาฝ่าฟันเนี่ยค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ความสำเร็จ ก็มีคุณเป็นกำลังใจ ลำพัง ดูเขาจะอยู่ลำพัง คนมากมายก็อยู่ลำพัง คิดอยู่คนเดียว มุ่งหวังตั้งใจที่เขาต้องการความสำเร็จสมหวัง เขาคิดหาทางออกต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ปลอบใจ ต้องการคนปลอบใจ การช่วยเหลือ หรือเขาเหมือนปรึกษาผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะคะ การปลอบใจได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการรอแลกพบศพหน้า รอที่จะพบศพหน้าคุณ หรือรอที่จะประสบผลสำเร็จสมหวัง ดังที่เขาคิดเขาต้องการ เขามีใจให้คุณนะคะ มีใจรอความสำเร็จ ดังที่คิดที่ต้องการเขาวางแผนไว้นะคะ ช่วงเวลาเขาต่อสู้เอาชนะอุปสรรค ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ อยู่ในช่วงที่เขาต้องต่อสู้เผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิตทุกๆด้าน หวังว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ เขาก็คิดอยู่ลำพังคนเดียว หาทางออก กับอุปสรรคปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ ในทุกๆด้าน ส่องมอง เขาส่องคุณอยู่นะคะ การมองส่อง ได้แต่มองแต่ส่องคุณ แล้วคุณเป็นกำลังใจให้เขาในการที่เขาจะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นตอนนี้ และหวังที่จะผ่านพ้นไปได้ ที่เขาเผชิญเป็นคู่เสีย ยังไม่สมหวังระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ต้องผ่านอุปสรรคปัญหามากมายกว่าจะสำเร็จสมหวัง เหมือนนี่ค่ะ พระรามกับนางสีดา กว่าจะเป็นคู่ที่ดีที่พร้อมที่สมบูรณ์ได้ดังคิดต้องการ ตอนนี้ยัง ก็อยู่ลำพัง คิดอยู่ลำพัง ที่เดิมแต่ไม่เหมือนเดิม แล้วเขาก็คิดเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ความรัก พอเขาอยู่ที่เดิมก็ไม่เหมือนเดิม แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ ห่างไกล ห่างกันไป ไม่ว่าจะห่างด้วยสถานะใดเนี่ยค่ะ ใจเขาก็ยังรักคุณอยู่ ต้องการให้เหมือนเดิม ก็ดูเขาเศร้าๆ แล้วเขาก็เสียใจนะคะ ต้องการการปลอบใจ หาทางออก เดิน อันนี้เที่ยวเทศกาล เดินทางท่องเที่ยวเทศกาล การเที่ยวมีคุณอยู่ใกล้ๆ เขามีความสุขนะคะ เขารอที่จะพบหน้าคุณ เจอคุณ มีคุณท่องเที่ยวไปด้วยกัน แล้วให้เหมือนเดิม ที่เดิมไม่เหมือนเดิมนะ เขาไปอยู่ที่เดิม ก็ไม่เหมือนเดิม เขาอยากให้มีคุณอยู่กับเขาเหมือนเดิม ไม่ต้องห่าง ต้องไกลกัน ก็ดูเขาเศร้าๆ ต้องการมีคุณเป็นคู่ เริ่มต้นใหม่ พูดคุย ก้าวไปข้างหน้า มีความสุขนะคะ ช่วงเวลาที่เขาต่อสู้ ไม่ว่าคุณจะเขาจะห่างกันสถานะใดอย่างไร เขาจะเอาชนะอุปสรรค แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังเป็นคู่เสีย ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ได้แต่ส่องแต่มองคุณ แล้วหวังว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คิดอยู่ลำพัง ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน เขาก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง มุมส่วนตัวแตกต่างกัน ความคิดความอ่าน ล้อเลียนยังมีเรื่องที่ต้องแคร์ต้องทำนะคะ แล้วระหว่างคุณกับเขานะคะ ต้องแคร์ต้องทำต้องห่าง ยังเป็นคู่เสียรอนะคะ รอเวลารอผลลัพธ์ รอคอย คุณกับเขารอคอยแล้วช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาเนี่ยค่ะ ซ้ำเดิม แตกต่างที่เติมเต็ม คุณกับเขาแตกต่างกัน ในหลายๆด้าน แต่ก็เติมเต็มชีวิตกันและกันได้ ยังไกลยังห่าง จากลา ยังไม่สมหวัง ยังจับต้องไม่ได้นะคะ ก็รอไปด้วยกัน คุณรอเขา เขารอคุณ การรอคอยที่จะสมหวังประสบผลสำเร็จที่จะมีคุณเหมือนเดิม คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญ ที่มาพบมาเจอกันเป็นเหมือนพรหมลิขิต ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ